โย่สวัสดีครับผมต้นซ่านะครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากพาออกมาเดินเล่นดูบรรยากาศ และพาดูแสงพระอาทิตย์ตกตอนเย็นด้วย ที่วัดบ้านลาดเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตอนนี้ก็พามาเดินเที่ยวเล่นไปก่อน ระหว่างรอแสงพระอาทิตย์ตก นี่หนองลาดของวัดบ้านลาด มาถึงแล้ว ใหญ่นะที่นี่ที่ก็ใหญ่นะ อืม ที่นี่ก็เป็นที่สารพัดประโยชน์ มีน้ำมีควาย ฝั่งนี้ฝั่งกะเกาะกลางเขาจะเลี้ยงควายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะทำนา อืม คือตอนนี้ก็เริ่มทำนากันแล้วฝนหน้าฝนเริ่มมาแล้ว ส่วนพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนิดนึง บรรยากาศตอนเย็น ที่นี่ก็ ยามเย็นของบ้านลาดนะ ก็จะไม่ค่อยก็จะสวยแบบ แบบนึง ส่วนหนองนี่ก็หนองใหญ่อยู่ อืม อืมชาวบ้านก็ไล่ไฟกลับกันแล้ว อืม เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ ไอ้ หาใครอ่ะ เอ้ยจับหน่อยจับหน่อย หมาใครเนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เจ้าของไปไหน ฮะเจ้าของไปไหน งงงง เจ้าของหาย เอาแล้วมึงเจ้าของหายไปไหนอืม อืม นี่ครับบรรยากาศทางเดินก็จะเดินวนได้เป็นวนรอบหนึ่ง รอบหนึ่งก็ประมาณโลกว่า จากของรอบหนองนี่นะครับผมก็ประมาณโลหนึ่ง เล่นบรรยากาศยามเย็นครับผม จริงตรงนี้ผมก็เริ่มมาวิ่งนะเริ่มมาเออออกกำลังกายตรงเนี้ย แต่เสียดายทางมันเป็นทางหินอะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เออเดี๋ยวขอเดินเที่ยวชมบรรยากาศได้ได้ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงบ้านลาดก็อยากลองมาเดิน ในลาดดูก็ลองมาได้นะครับผมอยู่ทางเข้าหน้าวัดเลยอยู่ตรงข้ามทางเข้าวัดเลย เข้ามาสิบเมตรก็เจอหนองเลยครับจะเดินได้เป็นวงกลมทันที ก็ มาก็หาจุดจอดรถกันแล้วนะครับ เพราะมันไม่มี แต่ที่มีคือบรรยากาศสวยๆ ให้คนได้ชมกัน ตรงนี้ดอกมงดอกไม้แล้วก็จะออกเออไอดอกแดงๆเนี่ยผมไม่รู้คือดอกอะไรนะ แต่สวยมากสวยดี เนี่ย ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อย แต่ผมเองผมไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ให้ดูพระอาทิตย์ตก ว่าที่นี่สวยไหม อืม นี่คืออีกฟากหนึ่งของ หนองลาดนะครับผม ถ้าดูฝั่งนี้มันจะดูว่าใหญ่นะครับผมแต่ โชคดีนะที่หน้านี้มันไม่แห้ง แต่ฝั่งนี้แห้งไปแล้ว แห้งแกลกเลย ไม่มีน้ำมีแต่หญ้า ก็เป็นข้อดีของตอนนี้คนเลี้ยงควายนะครับผม เลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็จะปล่อยงัวปล่อยควายลงไปกินในนี้ได้เพราะมันไม่มีน้ำแล้ว แห้ง แต่ฝั่งนี้ยังมีน้ำอยู่ ยังได้โอ้โห ลมนะลมมันยังเย็นนะ ดูแต่งเท้าเดิน โอ้โห ชิวอะไรครับผม ใครที่อยู่บริเวณบ้านลาดนะ ผมแนะนำมาเดินออกกำลังกายได้เลยสบายๆชิวๆ นี่ครับแสงสุดท้ายของวัน หมดแล้ว มืดเรียบร้อย อื้อหือบรรยากาศ หอมลมที่เข้าปะทะตัวนี่ก็ นี่หกโมงกว่าแล้วนะจะหกโมงครึ่งนะยังไม่มืดเลย อยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศแบบ ลมเย็นๆ ใหญ่มาก ถ้าใครที่อยากลองมาวิ่งมาวิ่งดู ผมว่าอาจจะเปลี่ยนอารมณ์การวิ่งก็ได้ <laughs> วิ่งแต่ที่เรียบๆไงมาวิ่งที่ลูกรังมั่ง มาเดินแบบดินแดง แบบดินแดงดินแดงอย่างนี้เลย ก็ที่นี่หนองลาดฝากถ้าใครอยากจะมาก็มาได้นะครับผม ก็เปิดอิสระเสรี ไม่รู้ว่าเปิดเปล่า ก็ใครอยากลองมาก็ลองมาดูครับผมเผื่อจะจะชอบวะผมจะมาวิ่งมาชอบกัน แสงสุดท้ายของวันหมดแล้ว แสงสวยมาก ครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้คุยเยอะนะแต่ให้ดูบรรยากาศ ว่ามันสวยแค่ไหนอากาศยามเย็นของวัดบ้านลาด ที่หนองลาด โอ้ยเหนื่อย พักได้แป๊บ ก็เนี่ยครับผมบรรยากาศใครอยากมาก็มานะ ลองมาดูก็อยู่ตรงข้ามวัดบ้านลาดเลย ก็ลองเข้ามาวิ่งดูมาเดินดูได้ ใครมีรถก็มาขับดูกันได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย